อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะคะ
只要用对了柳年堂，贼首必定会现身。
有什么靠山比得过淮阳王？
你二人可有相互隐瞒之事啊？
家主。
没有。
我没有。
สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review กับซีรีส์ขึ้นแท่นในดวงใจเรื่องใหม่อย่างเรื่องนี้ซ่อนรักชายาลับ ที่บอกได้เลยว่าบทดีในทุกแง่มุม ดูเพลินไม่มีติดขัด ซับซ้อนแต่ว่าดูง่าย
天都要亮了，还不熄灯歇息吗？
也不急吧。
ที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะได้นักแสดงนำฉายาสุดน่ารักว่าอ่องโบอย่างจางหวานอี้มารับบทเป็นไหวหยางอ่องหรือว่าซุยสิงโจวนะคะท่านแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยฝากผลงานไว้กับเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์หรือจากเรื่องที่ Porly Review ขอแนะนำให้ทุกคนได้ไปดูค่ะอย่างเรื่องนี้ปล่อยใจไปกับรักที่ตัวบทนะจะมีความมีลูกเล่นแล้วเราก็จะจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งในกับซีรีส์ปัจจุบันค่ะและถึงแม้อ่องโบของเราจะเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แต่จะตัวเล็กทันทีค่ะเมื่ออยู่กับฮูหยินสุดที่รักอดีตสาวโจรป่าอย่างหลิวเหมียนถังอย่างหวังฉูรันค่ะกับผลงานสุดโด่งดังอย่างกู้ภัยรักนักดับเพลิงโดยที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อเดียวกันนี้เลยมีฉบับแปลไทยให้ได้อ่านกันแล้วด้วยและที่สำคัญเลยนะทุกคน Porly Review ได้ข่าวมาว่าเรื่องนี้ค่ะสามารถสร้างและถ่ายทอดตัวละครเหมือนหลุดออกมาจากนิยายได้แบบเต็มสิบไม่มีหัก
我不在的时候，他在做什么？哭、闹。
夫人她。
โดยที่ตัวเรื่องนั้นก็บอกเล่าเรื่องราวของคู่อริที่จะเปลี่ยนมาเป็นคู่รักตลอดกาลเมื่อเหมียนถังค่ะนางเอกของเราหลานสาวสำนักคุ้มภัยต้องการจะหนีจากการแต่งงานแบบคลุมถุงชนไปอยู่กับชายที่รักอย่างจูวี่บนเขาและก็ตั้งรกรากเป็นกลุ่มโจรผดุงความยุติธรรมช่วยเหลือชาวบ้านกระทั่งวันหนึ่งทุกคนนางเอกนั้นถูกทุกรอบทำร้ายนะตัดเอ็นข้อมือทั้งสองขาดแล้วก็ผลักตกหน้าผาค่ะแต่ยังโชคดีได้รับการช่วยเหลือจากไหวหยางอ๋องซุยฉิงโจวหรือว่าน้องโบแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่ต้องการจะปราบโจรภูเขาแถวนั้นพอดีได้บังเอิญเจอแล้วก็ช่วยเหลือนางเอกไว้ที่พอนางเอกฟื้นขึ้นมากลับความจำเสื่อมค่ะทุกคนจำได้เพียงแค่ว่ากำลังขึ้นเกี้ยวเจ้าสาวกำลังจะแต่งงานพอเห็นพระเอกปุ๊บก็คิดว่านี่แหละคือสามีของตัวเองแน่ๆพระเอกก็เลยเล่นตามน้ำด้วยว่าฉันนี่แหละคือสามีของเธอพร้อมทั้งคิดวางแผนค่ะจะใช้นางเอกเป็นหมากในกระดานนี้ล่อจับหัวหน้าโจรเพราะคิดว่านางเอกคือภรรยารักของหัวหน้ากลุ่มโจรลองจับยังไงทุกคนแต่ก็เหมือนเส้นผมบังภูเขาค่ะเพราะว่าคนที่พระเอกกำลังตามหาอยู่นั้นก็คือนางเอกนั่นแหละ
年堂，贼首必定会现身。
นางเอกคือหัวหน้ากลุ่มโจรค่ะ
有什么靠山比得过淮阳王？
你二人可有相互隐瞒之事啊？
家主，没有。
我没有。
ที่ใดๆก็คือความฟินได้เริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนจากความเข้าใจผิดเรื่องการเป็นสามีภรรยากันนี่แหละ นางเอกที่พยายามจะดูแลบ้านดูแลพระเอกนะที่คิดว่าเป็นสามีให้ดีคอยเอาใจใส่ต่างๆนานา cheer up พระเอกให้กำลังใจข้าจะช่วยทำกิจการร้านเครื่องเคลือบที่บ้านให้เองจะช่วยหาเงินเข้าบ้านคอยยืนรอต้อนรับพระเอกกลับบ้านทุกวัน พระเอกค่ะก็คือต้องคอยแต่งเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่แบบมโนไปเรื่อยจิตปรุงแต่งทุกคนแต่งแบบไม่เนียนจะเนียนก็ไม่ได้ไม่เคยมีความรู้สึกความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองแถมไม่ใช่ผัวเมียกันจริงๆอีกก็เลยเกิดเป็นฉากฮาๆค่ะที่ปนปนความฟินนุบนิบใจ ที่เรื่องนี้นะก็ไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมามโนเอาคนเดียวค่ะมีกำลังเสริมช่วยไม่ให้โป๊กอย่างป้าหลิว เพื่อนโหหมอกลุ่มผู้พิทักษ์องครักษ์เงาที่แบบว่ายิ่งแต่งไม่ให้โป๊ะยังไงก็เหมือนจะโป๊ะให้โดนจับได้ตลอด ที่พอเวลาล่วงเลยผ่านไปความสัมพันธ์ที่ดูไม่จริงของทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ แต่นางเอกทุกคนกลับเริ่มค่อยๆจำเรื่องราวทุกอย่างได้ความทรงจำเริ่มกลับมาแล้วประจวบกับพระเอกนั้นต้องไปทำศึกที่จินโจวต้องการมอบความปลอดภัยให้กับนางเอกพร้อมทั้งไม่ต้องการใช้นางเอกเป็นหมากในกระดานนี้อีกต่อไปจึงเขียนหนังสือหย่าทิ้งไว้ให้คืนชีวิตให้กับนางเอกเรื่องราวมันจะจบยังไงต่อล่ะทุกคนมันจะเศร้าใจไหมล่ะเนี่ย
哪有没有秘密的呢？
ที่เราก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อค่ะว่าเมื่อความทรงจำของนางเอกกลับมาทั้งหมดแล้วนั้นจะยังเป็นกลุ่มโจรที่ทำร้ายพระเอกอีกหรือไม่จะกลายเป็นศัตรูกันเหมือนเดิมหรอและที่สำคัญนะจะกลับไปหาคนรักเก่าอย่างจูวี่หรือเปล่านางเอกรู้ไหมเขาไม่ใช่โจรภูเขาอีกต่อไปแล้วนะเขาคือฮ่องเต้ที่หายสาบสูญไปต่างหาก และอ่องโบผู้มีใจรักบริสุทธิ์ต่อนางเอกของเราแล้วนั้นจะเปิดเผยเรื่องราวความจริงและง้อขอคืนสำเร็จหรือไม่งัดมาทุกกลยุทธ์วิธีในการง้อเมียเลยทีเดียวค่ะทุกคนการละครเข้าและหนึ่งเขาไล่ก็เสียใจหน้าหงอยพอเจอเขาก็หน้ายิ้มแป้นตลอดที่เราก็ต้องตามไปเชียร์เอาใจช่วยอ่องโบผู้น่ารักผู้รักเมียของเราต่อได้ในซ่อนรักชายาลับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปตามเอาใจช่วยน้องอ่องโบต่อแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย